สถานที่แรกนะครับ เราไปกันเพราะนี่คือ อี พี ที่สองแล้วนะครับ แล้วต่อสถานที่ต่อไปของเราก็คือ เราจะไปทะเลกันนะครับ ทะเลที่อยู่ในระยองนะครับ อ่ามาดูกันเลยครับ ดูหน้าเลยครับ ตอนนี้เราอยู่นิคม ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนอะครับ แต่แต่เดี๋ยวรอดูฉากต่อไปเลยนะครับ อ่ะแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ หาดอะไรอะครับ
หาดแม่รำพึงครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดแม่รำพึงนะครับ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างที่น่าสนุกนะครับคลื่นซัดอย่างน่า หาใจ เราจะไปดูตรงหาดกันนะครับ ไหนครับ
เดิน
หาทางเขา
เดินมาสิครับแล้ว
เขาที่ทรายอะครับ เอาไว้ที่อยากหากินของปูอะครับ มีมะพร้าวด้วยตลาดนี่ครับ อ่ะ เราไปดูตอนต่อไปกันเลยครับ รู้ได้กลิ่น ใครถ้าใครได้กลิ่นกินทะกินทะเลแล้วก็กดคอมเมนต์กดมาหนึ่งไลค์เลย เฮ้ย เฮ้ยหอยเจอหอยด้วยอ่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมีลูกมือด้วย ว้าว ตายสวยไปไปไป เฮ้ยแอบตัวไม่ได้ลงใจไม่นานตอนนี้น้ำขึ้นอยู่
น้ำลงครับไม่ใช่น้ำขึ้น
เออน้ำลงตอนนี้น้ำลงละ ตัวนี้น่าจะพอก่อคลองได้อะ จะเปียกป่ะ
เฮ้ยไม่ได้เจอหอยด้วย
โอ้หอยบางทีมันอาจจะมีเนื้ออยู่ข้างในนะ ฮะ เดี๋ยวนี่มันปูที่วางไข่นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาหาหอยกันครับ เรามาหาหอยที่อร่อยอร่อยเอาไว้กินกันนะเอ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะหักแล้ว น่าจะตลกจังเลยค่ะ ว้าวยังไม่เปิด นี่โชคดีจังเลย
ไหนไหน เฮ้ยเราเห็นแล้วเจอหอยด้วย
อ้าวเดี๋ยวเก็บกลับไปต้มยำกินเลย มีกระเป๋าเอากระเป๋ามาก่อน
เฮ้ยนี่ไฟแข็ง
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆมาหากันนะคะ ตรงนี้หอยหอยที่ยังไม่เปิดฝาเต็มเลย
เฮ้ย
นี่อันนี้เปิดแล้ว
เราจะเอาแบบเปิดไง
หอยออกไปแล้วนะ อ่ะนะครับ ตอนนี้เรามาเห็นธรรมชาตินะครับได้มาเที่ยวโควิดกันในสไตล์นี้นะครับ แต่ดูก่อนพวกพวกมักง่ายทิ้งขยะนะครับอ่ะวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้จดหมายปลายทางของเราก็คือ สวนทุเรียนระยองที่เป็นเพื่อนของพ่อผมนะครับ ช่อง inging and Family และ inging ขอ and Family Shot ขอนำเสนอ วันนี้เราจะบางทีเราอาจจะได้เห็นสตอด้วยนะครับ สตอสดๆเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ อยู่อยู่ห้วยบึงแล้วนะครับกน่าจะใกล้จะถึงแล้วครับ
กันที่
เดี๋ยวเราไปดูฉากต่อไปกันครับ